สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราในวันนี้ ผมภูผา
และดิฉันน้ำฟ้าค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวอบอุ่นหัวใจที่อยากนำมาฝากทุกท่าน เรื่องราวที่ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวบันเทิง แต่ยังสะท้อนถึงความรัก ความผูกพันในครอบครัว ผ่านโพสต์หนึ่งของศิลปินสาวที่หลายคนรู้จักกันดี อย่างต้นข้าวสุปรียา
ใช่แล้วครับน้ำฟ้า โพสต์ที่กำลังถูกพูดถึงและแชร์กันอยู่ในโซเชียล ก็คือโพสต์ที่ต้นข้าวเขียนไว้ว่า เก็บบรรยากาศมาให้ดู เผื่อพ่อแม่แม่จะบรรเทาอาการคิดถึงครับ แค่ประโยคแรกก็ทำให้หลายคนอมยิ้ม เพราะสะท้อนความน่ารักและความใส่ใจต่อคนรอบข้าง โดยเฉพาะพ่อยกแม่ยกและครอบครัว
ข้อความนี้สั้นๆ แต่เต็มไปด้วยพลังความรู้สึกค่ะ ผู้ชมลองคิดตามนะคะว่า ลูกหลานที่ออกเดินทางไปใช้ชีวิตห่างไกลบ้าน แล้วหันกลับมาแชร์บรรยากาศให้พ่อแม่ได้ดู มันไม่ใช่แค่ภาพถ่าย แต่คือการส่งหัวใจกลับไปให้คนที่คิดถึงอยู่เสมอ
และยังมีข้อความต่อว่า ทริปนี้เป็นทริปที่หนูรู้สึกมีความสุขและสนุกที่สุดค่ะ หนึ่งในความฝันของย่าณีคือการได้เห็นครอบครัวมารวมตัวกันเยอะๆ ได้ทำกิจกรรมสนุกร่วมกัน ซึ่งวันนี้พวกเราได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง
ประโยคนี้บอกเลยค่ะว่าทำให้เราสัมผัสถึงภาพครอบครัวที่อบอุ่นและแน่นแฟ้นจริง ๆ ย่าณีซึ่งถูกพูดถึงในโพสต์ ก็คือคุณย่าของต้นข้าว ผู้หญิงที่ต้นข้าวรักและเคารพมาก ความฝันของผู้ใหญ่ในบ้านก็คือการได้เห็นทุกคนกลับมาอยู่พร้อมหน้า และครั้งนี้ความฝันนั้นก็เป็นจริง
ครับ สิ่งที่สะท้อนออกมาชัดเจนก็คือ ความกตัญญู ความผูกพันที่คนรุ่นหลานมีต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการจัดทริปพากันไปวัดทำบุญ หรือการไปเที่ยวตลาดน้ำ กิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายบ้านอาจมองข้าม แต่สำหรับครอบครัวนี้มันคือความหมายที่ยิ่งใหญ่
ถูกต้องเลยค่ะภูผา ในโพสต์ต้นข้าวเล่าด้วยน้ำเสียงสดใส ว่าทริปนี้คือทริปที่เธอมีความสุขที่สุด นั่นแปลว่า ความสุขของเธอไม่ได้อยู่ที่สถานที่หรูหรา ไม่ได้อยู่ที่การเดินทางไปไกลต่างประเทศ แต่คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัว ได้เห็นรอยยิ้มของย่า และได้ทำกิจกรรมง่ายๆ ร่วมกัน
สิ่งนี้แหละครับผู้ชม คือหัวใจสำคัญของคำว่า ครอบครัว
และในโพสต์ยังมีมุมขี้เล่นที่หลายคนอ่านแล้วอมยิ้ม เช่นที่เธอเขียนว่า ถึงจะชอบแกล้งแกล้งกวนๆ แต่รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศเฮฮาในครอบครัว ที่แม้จะมีกวนๆกันบ้าง แต่เต็มไปด้วยความรัก
ยังไม่หมดนะครับ เพราะเธอยังแอบใส่มุกทิ้งท้าย #นี้คนยังไม่ครบนะคะ มีคนบิดค่ะ ทำให้เห็นว่าการรวมตัวครั้งนี้ยังไม่ครบทุกคนด้วยซ้ำ แต่ก็ยังมีความสุขขนาดนี้แล้ว ลองจินตนาการดูสิครับว่า
ถ้าวันหนึ่งทุกคนในครอบครัวได้กลับมาครบถ้วน จะอบอุ่นขนาดไหน
จริงค่ะผู้ผาหลายครอบครัวคงเข้าใจความรู้สึกนี้ดี เวลาที่สมาชิกไม่ครบ เราก็ยังรู้สึกขาดไปเล็กน้อย แต่แค่ได้มารวมกันส่วนใหญ่ มันก็มีความหมายแล้ว และสิ่งที่ต้นข้าวถ่ายทอดออกมาก็คือความสุขแบบนั้น
ผู้ชมครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปซึมซับบรรยากาศแบบเดียวกัน ผ่านการเล่ารายละเอียดต่างๆ ของทริปครอบครัวนี้กันแบบยาวๆ เพราะนี่ไม่ใช่เพียงโพสต์บนโซเชียล แต่เป็นภาพสะท้อนของสังคมไทย ที่ยังคงยึดโยงอยู่กับความกตัญญูและสายใยในครอบครัว
ก่อนอื่น เรามาทำความรู้จักกับต้นข้าวสุปรียากันอีกสักเล็กน้อย ต้นข้าวเป็นศิลปินสาวที่โลดแล่นในวงการเพลงลูกทุ่งและหมอลำ โดยน้ำเสียงใสซื่อและบุคลิกที่จริงใจ เธอมีผลงานบนเวทีการประกวด และมีแฟนคลับที่ติดตามเหนียวแน่นในโลกออนไลน์
กลับน้ำฟ้า หลายครั้งเราจะเห็นเธอในบทบาทศิลปิน แต่ครั้งนี้เรากลับได้เห็นเธอในบทบาทของหลานสาวคนหนึ่งที่รักครอบครัวไม่ต่างจากคนทั่วไปเลย ภาพนี้ทำให้แฟนๆ รู้สึกใกล้ชิดกับเธอยิ่งขึ้น
สิ่งหนึ่งที่แฟนๆ ชื่นชมต้นข้าวมาโดยตลอดก็คือความนอบน้อม และการแสดงออกถึงความกตัญญูต่อครอบครัว นี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่โพสต์ครั้งนี้จะกลายเป็นไวรัล เพราะมันสะท้อนตัวตนที่แท้จริงของเธอ
ในทริปนี้ครอบครัวต้นข้าวได้ไปเที่ยววัด ซึ่งเป็นกิจกรรมที่สะท้อนความศรัทธา และสายสัมพันธ์ของครอบครัวไทย เราอาจมองว่าการไปวัดคือเรื่องธรรมดา แต่สำหรับครอบครัวนี้มันคือโอกาสที่จะได้กราบย่า กราบผู้ใหญ่ ร่วมทำบุญ และสร้างบุญกุศลร่วมกัน
นอกจากนั้นยังมีการไปเที่ยวตลาดน้ำค่ะ ตลาดน้ำเป็นเสน่ห์แบบไทย ๆ ที่เต็มไปด้วยสีสัน ทั้งอาหารพื้นบ้าน เรือพาย เสียงผู้คน ทุกอย่างทำให้สมาชิกในครอบครัวได้หัวเราะ ได้พูดคุย และได้ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นความทรงจำ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือการเล่นน้ำ บรรยากาศที่ลูกหลานลงเล่นน้ำพร้อมกัน เสียงหัวเราะดังไปทั่วบ้าน ทุกคนต่างผลัดกันหยอกล้อ เป็นภาพที่หลายคนอยากกลับไปสัมผัสอีกครั้ง เหมือนย้อนเวลากลับไปสู่ความสุขในวัยเด็ก
ถ้าจะพูดให้ลึก โพสต์ของต้นข้าว สะท้อนความกตัญญูได้อย่างชัดเจนค่ะ เพราะทุกกิจกรรมในทริปนี้เกิดจากความตั้งใจที่จะทำให้ย่าณีมีความสุข การได้เห็นครอบครัวกลับมารวมกัน คือความฝันของผู้ใหญ่ และต้นข้าวก็ช่วยทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง
จริงครับน้ำฟ้า และสิ่งนี้ยังเป็นเครื่องเตือนใจสำหรับเราทุกคน ว่าในชีวิตประจำวันเรามักมัวแต่ยุ่งกับงาน กับภาระ กับโลกออนไลน์ จนลืมไปว่าคนที่เฝ้ารอเราอยู่ที่บ้าน คือพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย เวลาเพียงไม่กี่วัน อาจเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดสำหรับพวกเขา
และที่สำคัญโพสต์นี้ยังทำให้เราได้เห็นอีกมิติของศิลปินคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่บนเวทีตลอดเวลา แต่ยังมีชีวิตจริงที่ผูกพันกับครอบครัว ชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย
เมื่อเรามองกลับไปที่ข้อความ ถึงจะชอบแกล้งๆกวนๆแต่รักนะจ๊ะ จุ๊บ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  มันเหมือนประโยคเล็กๆ ที่ซ่อนความรักไว้เต็มเปี่ยม ผู้ใหญ่หลายคนอาจรอแค่คำพูดสั้นๆ ว่า รักนะ จากลูกหลาน และคำพูดนั้นก็คือของขวัญล้ำค่า
ดังนั้น วันนี้รายการของเราอยากฝากข้อคิดถึงผู้ชมทุกท่านว่า อย่าลืมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาส่งข้อความหาใครสักคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายาย บอกพวกเขาสักคำว่ารัก หรือถ้ามีเวลาก็ลองจัดทริปเล็กๆ แบบครอบครัวต้นข้าวดูนะคะ เพราะความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ไกล อยู่ที่บ้าน อยู่กับคนที่เรารัก และอยู่กับช่วงเวลาที่เราเลือกจะแบ่งปันให้กัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอบอุ่นจากโพสต์ของต้นข้าวสุปรียา หวังว่าผู้ชมจะได้รับรอยยิ้มและความคิดถึงกลับไป เหมือนที่เราสองคนรู้สึกค่ะ
และถ้าชอบเรื่องราวอบอุ่นอบอุ่นแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องของเราเอาไว้ครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข่าวสาร และแรงบันดาลใจดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาเล่า
ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะคะ บอกเราหน่อยว่าเรื่องนี้ทำให้คุณนึกถึงใครในครอบครัว หรืออยากบอกอะไรกับต้นข้าวสุปรียา คอมเมนต์ของคุณคือกำลังใจสำคัญมากค่ะ
ถ้าอยากให้เรื่องราวนี้ส่งต่อไปถึงคนอื่นๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ เพื่อใครสักคนที่ห่างบ้านได้แรงบันดาลใจกลับไปหาครอบครัว
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวอบอุ่นที่เรานำมาฝากในวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมภูผา
และดิฉันน้ำฟ้าต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ